สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเมเม่ชาแนลนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นหัวข้อใหม่ของเมย์นะคะ เป็นหัวข้อคนรอรักเก่านะคะ ก็อธิบายนิดนึงนะคะ คนรอรักเก่าเนี่ยหมายถึงว่าคนที่เลิกกับแฟนเลิกกับคนรักไปนะคะ หรือว่าหย่าร้างไป แล้วก็ยังมีความปรารถนาที่จะพูดคุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งหรือว่า อาจจะอยากกลับไปรักกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เหมือนกับว่าสำหรับคนที่ยังตัดใจไม่ได้นั่นเองนะ ถ้าเกิดว่าท่านไหนนะคะที่เลิกแล้วแล้วก็เคลียร์แล้วขาดแล้วตัดใจแล้วอ่ะเมย์จะแนะนำให้ไปดูในคลิปของคนโสดสนิทนะคะ ซึ่งเมย์จะทำนายเกี่ยวกับความรักที่แบบเหมือนเป็นความรักในปัจจุบันและอนาคตอะว่าจะมีใครเข้ามาไหมอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะเป็น energy แบบนั้น ในคลิปนี้นะคะ หัวข้อนี้จะเป็นพิเศษจริงๆสำหรับคนที่ยัง รอคอยคนรักเก่าอยู่เท่านั้นนะคะค่ะแล้วก็วันนี้นะคะก็เป็นธาตุสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นธาตุลมนะ ก็จะมีกุมภ์มีมิถุนนะคะ แล้วก็มีตุลนะคะ ก็เมย์จะขอเริ่มทำนายจากราศีกุมภ์ก่อนเนาะ ค่ะคุณกุมภ์ คุณค่อนข้างจะผ่านศึก ความรักนะ แบบหนักหน่วงทีเดียวนะคะ กับ คนรักเก่าของคุณนะ คือเมย์พูดอย่างนี้เพราะว่าเมย์ พูดต่อเนื่อง energy มาจากดวงทั่วไปนะคะ ที่เมย์ดูให้กับคุณกุมภ์เสมอมาเนาะเป็นดวงความรักทั่วไปสำหรับคนโสดมีประเด็นแล้วก็คนมีคู่อะค่ะ คือถ้าเกิดว่าคุณได้เลิกลากับใครอะมานะ energy ความรักของคุณเนี่ยมันค่อนข้างตึงเครียดนะ เพราะว่า ตัว คนรักเก่าของคุณเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ เอาแต่ใจตัวเองอะนะที่เมย์จับ energy ได้อะแล้วก็เหมือนกับเขาไม่ค่อยแคร์เราอะถ้าเป็นแค่คนคุยกันแล้วเลิกคุยกันไปก็คือเหมือนกับ ตัวเขายังไม่พร้อมที่จะแบบมี commitment กับใครอะค่ะก็เลยทำให้คุณเนี่ย น้อยอกน้อยใจแล้วก็มีปัญหากันแล้วก็ต้องแบบ หยุดคุยกันไปเพราะว่ามันหาจุดที่ลงตัวไม่ได้อะไรแบบนี้นะแต่ว่าเขาก็ทำให้คุณรู้สึกเจ็บเพราะว่าคุณนะมีความหวังกับเขามากนะ ถ้าเป็นคู่กันแล้วแต่งงานกันแล้วเนี่ยการเลิกกันครั้งนี้ก็เหมือนกับคุณกุมก็คือเต็มที่แล้วกับชีวิตรักชีวิตสมรสอะแต่ว่า คือทางฝ่ายคนรักเก่าอะเขาค่อนข้างที่จะเป็นตัวของตัวเองสูงแล้วเขาดื้อแล้วเขามั่นใจในตัวเองแล้วก็จะสนใจแต่เรื่องของตัวเองซะมากกว่าก็เลยไม่ได้รักษาน้ำใจเราอะเนาะก็เหมือนการเลิกกันไปครั้งนี้คุณอะเป็นฝ่ายที่บาดเจ็บอะนะ ค่ะทีนี้มาดู energy ปัจจุบันนะคะของคนที่เรารักเก่าเนาะก็ คุณได้ The Devil นะคะ เมย์ว่ามันสามารถตีความได้2แบบนะ Devil เนี่ยมันอาจจะหมายถึงว่าตัวคุณเนี่ยยังยึดติดอยู่กับคนรักเก่าเพราะว่าคุณมีความรู้สึกว่า คุณและเขาเนี่ยน่าจะเคยเป็นคู่กันมาในอดีตชาตินะ หรือว่าอาจจะทำกรรมทำบุญร่วมกันมาในชาตินี้นี่แหละที่คบกันนะอาจจะคบกันนานแล้วแล้วก็อาจจะเคยผ่านอะไรมาด้วยกันเคยทำดีทำไม่ดีต่อกันมา แล้วรู้สึกผูกพันรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นคู่กันนะจะเป็นคู่เวรคู่กรรมหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ยังไงก็คือว่า มีความรู้สึกว่า เขาไม่น่าที่จะไปจากคุณแบบอย่างเงี้ยคุณยังตัดเขาไม่ได้คุณยังรู้สึกว่าเขาเป็นคู่คุณอยู่อะถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคู่ที่ไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขก็คือ Energy the Devil นะคะหรือว่าคุณกุมบางท่านเนี่ยอาจจะเปลี่ยนความรักเป็นความแค้นแล้วก็ได้ The Devil อาจจะหมายถึงว่าตอนนี้คุณรู้สึก อยากที่จะเอาคืนเขาอ่ะเมย์อ่านให้แบบซอฟๆนะก็คือคุณอาจจะกำลังคิด ว่าจะทำยังไงดีให้คนคนนี้สำนึกให้รู้ว่าขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึกอะไรแบบนี้นะคะก็มันเป็นความคิดภายในใจของคุณแต่เมย์คิดว่าส่วนมากคุณกุมน่าจะยังอะไรอาวรณ์มากกว่าแล้วก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยน่าจะเป็นคู่แท้ของเราจริงๆนะถึงแม้ว่าจะไม่ใช่คู่บุญบารมีคู่ที่มาส่งเสริมกันถึงแม้ว่าจะสร้างความเจ็บช้ำให้แต่ยังไงคุณก็รู้สึกว่าคุณอยากที่จะไปต่อกับเขาแล้วก็การที่เลิกรากันเนี้ย คุณอยากที่จะ ให้มันแบบกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อะคุณไม่ได้อยากปล่อยเขาไปอะประมาณนี้นะคะ ทีนี้ ทางฝั่งของเขาเนี่ยตอนนี้เขายังไม่ได้รู้สึก มีผลกระทบกระเทือนอะไรในชีวิตเขาในแง่ลบนะได้เป็น10เหรียญเลยนะคะก็คือว่า อย่างที่เมย์บอกอะค่ะว่า energy ของคนคนนี้เขาค่อนข้างจะสนใจในเรื่องของตัวเองนะเขาสนใจเรื่องวัตถุ มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากนะคะว่าคนคนนี้ที่เขาต้องไปจากคุณหรือว่าเป็นอันต้องเลิกลากันไปอ่ะเขาไปมุ่งมั่นในเรื่องของการสร้างฐานะเรื่องของเงินเรื่องของผลประโยชน์นะอาจจะมีแบบโอกาสเป็นไปได้ที่ว่าเขาอาจจะขอเลิกกับคุณแล้วก็ไปคบกับคนที่ให้ผลประโยชน์เขามากกว่าหรือว่าในสถานการณ์อะไรที่ทำให้เขาได้ผลประโยชน์และตอนนี้ตัวเขาเองก็มีความสมบูรณ์นะคะในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองอ่ะนะหรือว่าถ้าเขายังไม่ได้รวยตอนนี้จากการที่เขาเลิกกับคุณเนี่ยเขาก็อาจจะกำลังมุ่งมั่นทำงานสร้างฐานะนะทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองเรื่องของผลประโยชน์อะค่ะสำหรับเขาอะนะแล้วก็ถ้าจะเอาแบบธรรมดาที่สุดนะก็10เหรียญจะหมายถึงว่าตอนนี้สนใจเรื่องทำมาหากินมากกว่าเรื่องความรักอะนะสำหรับคนรักเก่าของคุณเนี่ย ก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าเขาเนี่ยเพราะว่าในไพ่10เหรียญเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันจะมีคน2คนนะคะซึ่งเป็นผู้หญิงผู้ชายอ่ะมันก็เป็นไปได้ที่ว่าเขาอาจจะไป มีความสัมพันธ์ใหม่ๆซึ่งมีความสุขทั้งในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองแล้วก็เรื่องของจิตใจตอนนี้เขากำลังรู้สึกมี energy ten of ไม่ใช่ ten of coin ค่ะ ten of pentacles คือมันเหมือนกับ มีความสุขในเรื่องของวัตถุอะนะคือประมาณเนี้ยก็ไม่อยากอ่านให้มันร้ายมากนะแต่ว่ามันเป็นในลักษณะของวัตถุจริงๆอะค่ะมัน คือพอมีความสัมพันธ์ที่ดีมีเงินมีทองเข้ามาด้วยมันยิ่งมีความสุขอะประมาณนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้มี บุคคลที่3เข้ามาเลยเนี่ยก็คือเขาไปมุ่งมั่นทำงานนั่นแหละเพื่อที่จะได้แบบให้ตัวเองอะมีฐานะที่มันดี นะสนใจเรื่องงานเรื่องเงินมากกว่า ไพ่บทสรุปความรักนะคะเป็น Page of Cups นะคะแล้วก็ มี8ดาบกลับหัวนะคือเมย์มองว่าตอนนี้นะคะ คนทั้งคู่เนี่ย ยังไม่ตกตะกอนทางความคิด เรื่องว่าจริงๆแล้วคิดยังไงกันแน่ โดยเฉพาะทางฝั่งเขาอ่ะไม่ว่าเขายังไม่ได้มาหวนคิดถึงเรื่องที่ว่าเลิกลากับคุณไปอ่ะไม่ว่าเขายังอยู่ในปัจจุบันอ่ะยังไม่ได้ คิดถึงคุณน่ะว่าเขาทำถูกหรือทำผิดน่ะกับการที่เขาได้เลิกลาคุณไปอ่ะนะคือไพ่ Page of Cups อะถ้าตั้งตรงมันหมายถึงไพ่ของจิตใต้สำนึกนะคะความรู้สึกลึกๆที่อยู่ในใจทีนี้มันกลับหัวมันแปลว่า ยังไม่รู้ถึงความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองเมย์คิดว่ามันอาจจะมีโอกาสในอนาคตที่เขาอาจจะได้หวนคิดถึงนะแต่ว่าความรู้สึกที่แท้จริงของเขามันจะเป็นยังไงเนี่ยอันนี้ไพ่ไม่ได้บอกนะคะตอนนี้นะ เพียงแต่ไพ่ขึ้นมาบอกว่าเขายังไม่ได้รู้ถึงความรู้สึกของตัวเองนะเราก็ต้องลุ้นกันนะคะในเดือนต่อๆไปอะนะทีนี้ energy 8ดาบกลับหัวเนี่ยเมย์มีความรู้สึกว่า มันเป็น energy ที่ เหมือนกับว่าถึงแม้ว่าการเลิกกันครั้งเนี้ย ตัวคุณน่ะก็จะเสียใจแล้วก็ยังอยากที่จะ ได้เขากลับมาอยู่แต่ว่า มันก็เหมือนเป็นการปลดปล่อยตัวเองออกจากความทุกข์อ่ะเพราะว่า8ดาบถ้าตั้งตรงเนี่ยมันก็น่ากลัวมากเป็นไพ่ที่แบบว่าคนที่แบบ ไม่มีทางออกอ่ะนะคะคือมองไม่เห็นทางออกทางที่จริงๆแล้วอ่ะมันมีแต่ว่าคุณมองไม่เห็นเองอ่ะนะทีนี้พอมันกลับหัวมันก็แปลว่าคุณหลุดออกจาก ปัญหาความทุกข์ห่วงความทุกข์ทั้งหลายแหละอะไรเงี้ยคือคุณหลุดออกมาแล้วอ่ะจาก นะ The Devil นะคะจาก เขาเรียกอะไรวัฏจักรเนี้ยนะคือคุณได้หลุดออกมาจากความทุกข์ห่วงความทุกข์แล้ว จริงๆคุณก็มีความรู้สึกดีกับตัวเองในระดับหนึ่งแต่ว่าก็ยังรักเขาอยู่ดีเมย์เข้าใจนะคะสำหรับราศีกุมบางที คนที่มาฟังดวงคนรอรักเก่าเนี่ยจะรู้สึกสับสนเวลาฟังเมย์อ่านอะแต่เมย์บอกเลยว่าคนที่กำลังรอคนรักเก่าอะสับสนทางความรู้สึกตัวเองทุกคนละค่ะนะเมย์เชื่อว่าทุกคนสามารถสัมผัสจุดนี้ได้ว่าเดี๋ยวเราก็คิด ที่จะ strong ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเราก็คิดถึงเขาอีกแล้วคือมันยังตัดใจไม่ได้นั่นเองนะเพราะฉะนั้น energy ของไพ่อะแทบจะทุกราศีเลยมันจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย คือสองอย่างอ่ะเดี๋ยวก็ strong เดี๋ยวก็แบบยังอะไรอาวรนะซึ่งคุณกุมอ่ะ ทนไม่ไหวแล้วในความสัมพันธ์น่ะคุณถึงได้เลิกกับเขาแต่ว่า คุณก็ยังรักเขาแล้วก็คิดถึงเขาแล้วก็รอเขาอยู่ดีอ่ะมันประมาณนี้นะคะเนจี้ซึ่งตอนนี้ถ้าถามว่าเขาจะกลับมาไหมเนี่ยยังนะเขายังหลงระเริงอยู่นะคะยังนะคะ แล้วก็ยังไม่รู้ใจตัวเองด้วยซ้ำยังไม่รู้สำนึกยังไม่รู้อะไรเลยว่าฉันทำถูกหรือทำผิดหรืออะไรอย่างนี้นะแต่ตัวคุณน่ะก็มี energy ของการหลุดพ้นความทุกข์แล้วซึ่งมันดีนะคะ ตอนนี้พยายามอย่าไปคิดมากถึงคนรักเก่าอะค่ะคือเหมือนกับว่า ไม่ได้บอกว่าให้เลิกรักนะแต่แบบอยากบอกให้เราดูแลตัวเองก่อนแล้วก็ปล่อยวางไปก่อนเดี๋ยว จักรวาลเนี่ยเขาจะจัดสรรเวลาให้คนคนนี้ได้คิดได้สำนึกอะแล้วก็ ถ้าเขาทำผิดเขาก็จะต้องได้มาขอโทษคุณอะ เพราะว่ามันมีไพ่เพจอคัพขึ้นมานะคะมันบ่งบอกว่าเขายังไม่รู้ถึง จิตใต้สำนึกของตัวเองอะเพราะฉะนั้น อนาคตก็คือเขาจะรู้ไงนะประมาณนี้ attraction นะคะ ก็เพราะว่าคุณเนี่ยยังรู้สึก รักเขาน่ะนะเขายัง attract คุณอยู่อะถึงแม้ว่าเขาจะร้ายแค่ไหนแต่คุณก็ยังคงมองเขาเป็น คนในอุดมคติของคุณอยู่ดีอะนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมคุณถึงยังตัดเขาไม่ได้มันถึงได้เป็น The Devil ขึ้นมาก็เพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนที่แบบ หน้าตาดีเก่งมีเสน่ห์คือ perfect ไปหมดอาจจะเป็นคนในอุดมคติของคุณที่คุณอยากได้จริงๆแล้วแบบพอมันไปกันไม่รอดเนี่ยขณะที่ต้องเลิกกันไปแล้วคุณก็ยังอะไรอาวรณ์อยู่อันเนี้ยมันก็คือชัดนะคะว่าไพ่มันขึ้นแบบนี้แต่อย่างน้อยอ่ะคุณก็หลุดพ้นออกจาก ความทุกข์แล้วนะคุณกุมไม่คิดว่าคุณควรที่จะดีใจนะคะแล้วก็อยู่กับตัวเองก่อนแล้วก็เหมือนพยายามพัฒนาตัวเองต่อไปอ่ะเพราะว่าคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วนะคะราศีกุมอ่ะจริงๆแล้วคุณฉลาดมากเก่งนะแล้วก็เด็ดขาดด้วยนะคะคุณเป็นธาตุลมดังนั้นเนี่ยเมย์ก็ขออวยพรนะให้คุณกุม มีความสุขนะคะในความรักของตัวเองอ่ะรักตัวเองก่อนนะแล้วก็อวยพรให้คนรักเก่าของคุณเนี่ยเขาคิดได้เร็วๆแล้วก็กลับมาเจรจามาเคลียร์ใจกับคุณนะคะยังไงเดี๋ยวเดือนหน้าเจอกันนะคะก็เรามาเช็ค energy กันอีกทีหนึ่งนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวมิถุนทุกท่านนะคะ วันนี้ เมเม่อ่านดวงนะคะ คนรอรักเก่าให้คุณนะ ก็ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่เพิ่งเลิกลากับคนรัก แล้วคุณยังรอคนรักเก่าของคุณอยู่คุณก็ดูคลิปนี้ได้นะคะ แต่ถ้าคุณเลิกลาแล้วแล้วคุณไม่อยากจะกลับไปแล้วเนี่ยแนะนำให้ดูไพ่คนโสดสนิทนะ ทำนายไว้แล้วนะคะสำหรับเดือนกันยายนเนาะ ค่ะก็ไพ่มี3ใบเหมือนเดิมนะใบแรกตัวตนของคุณใบที่2บทสรุปแล้วก็ใบที่3เป็นตัวตนของคนรักเก่านะคะเมย์เริ่มทำนายเลยนะ คุณเนี่ยมี energy ของ10คทานะคะก็ กลับหัว10คทาปกติถ้าตั้งตรงแปลว่าคนที่แบกความทุกข์ แบกภาระแบกความรู้สึก ที่มันหนักนะที่คุณรู้สึกว่ามันหนักที่มันเป็น
สิ่งที่มันไม่ได้ทำให้สบายใจอะนะคะทีนี้ ไพ่สิบคทากลับหัวเนี่ยมันหมายถึงว่ามันได้จบแล้วนะความไม่สบายใจภาระหนักอึ้งต่างๆในความรู้สึกของคุณอะ คุณได้เทมันแล้วคุณเทมันลงอะคทามันก็ร่วงลงใช่ไหมคะมันก็ไม่ได้ถือเอาไว้ไม่ได้แบกเอาไว้ต่อไปดังนั้นเนี่ยเมย์ก็คือเมย์มองว่าการที่คุณเลิกราคนรักคุณเนี่ย มันทำให้คุณ อาจจะเสียใจก็จริงแต่ว่าคุณไม่ต้องแบกเอาความรู้สึกด้านลบๆหนักๆต่อไปแล้วอะค่ะคือมันก็คือเป็นผลดีกับคุณอะ คุณจะคิดถึงเขาจะรอเขาอะไรหรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องนึงแต่ว่าถ้าถามถึงในเรื่องของความสบายใจของเราอะในแต่ละวันอะมันเกิดขึ้นแล้วมันไม่ได้เป็นแบบคนอมทุกข์อีกแล้วอะค่ะมันก็ดีนะ energy 10คทาที่มันกลับหัวเนี่ยมันเหมือนกับเราโล่งอกอะพูดง่ายๆนะ ในส่วนของเขาอะนะคะตอนนี้ณปัจจุบันนี้นะหลังจากที่เขาเลิกกับคุณอะ เขามี energy ของ9เหรียญนะ คือ9เหรียญเนี่ยมันก็คล้ายๆ9ถ้วยอะค่ะคือ คนที่อยู่แบบอยู่เป็นโสดอะแล้วรู้สึกดีรู้สึกว่า มันเป็นชีวิตที่มีความสุขกายสบายใจอะไรแบบเนี้ย คือไม่ว่าคุณจะเลิกกับเขานานแล้วหรือว่าเพิ่งเลิกอะ ถึงแม้ว่าเขาอาจจะมีเดทกับคนอื่นบ้างอาจจะมีแบบไปคุยกับคนนู้นคนนี้แต่ว่าสถานะเขาก็ยังแบบไม่ได้ไปแต่งงานกับใครหรือยังไม่ได้จริงจังกับใครอะนะ คือเขายังรู้สึกว่าตัวเองเป็นโสดอยู่แบบคืออิสระจากคุณอะและเขามีความสุขอะคือเขาคิดอย่างนี้นะคะคุณมิถุน อันนี้เมย์ก็ไม่ทราบว่าคือแต่ละท่านเนี่ยสาเหตุการเลิกลาเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันเนาะแต่ว่าคนรักเก่าของคุณอะเขายังมีความสุขและก็แฮปปี้กับชีวิตโสดของเขาอยู่เขายังไม่ได้หวนคิดถึง เรื่องราวความสัมพันธ์ที่มันจบลงไปกับคุณอะนะ คือตอนนี้เขายังอยู่ในปัจจุบันของเขาและเขารู้สึกว่ามันโอเคอะเขายังไม่รู้สึก หวนนึกถึงคุณนึกถึงวันที่มีความสุขความทุกข์อะไรกับคุณอะนะก็ อย่างนี้ก็ไม่แน่อาจจะเป็นลักษณะแบบเพิ่งเลิกลากันไปหรือว่าเลิกกันไปนานแล้วจนลืมกันไปแล้วอะไรแบบนี้นะคะมันยังไม่ได้มี energy ของการอยากกระวนกระวายอยากจะกลับมาเคลียร์มาอะไรอย่างนี้เลยนะ ค่ะฟังดูใจร้ายเนาะแต่ว่ามันก็คือไพ่มันขึ้นอย่างเงี้ยนะคะถ้าเกิดว่าคุณอยากรู้ว่าเขาอะ คิดยังไงอยู่ตอนนี้ไพ่ก็ตอบแล้วว่าตอนนี้เขายังไม่ได้คิดถึงเราเลยนะ เขาใช้ชีวิตของเขาอะค่ะ ทีนี้มันก็ดีนะคะสำหรับไพ่บทสรุปความรักเนี่ยมันมี Wheel of Fortune Wheel of Fortune เนี่ยมันหมายถึงเหตุการณ์นะคะที่จักรวาลเนี่ยเขากำหนดมานะให้มันเกิดจุดเปลี่ยนให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะอันนี้ย้ำว่ามันเป็นทางบวกนะก็คือเดี๋ยวมันจะมีอะไรเหตุการณ์อะไรในชีวิตของคุณเนี่ยทำให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นซึ่งตอนนี้เรากำลังดูไพ่ที่มันเกี่ยวกับคนรักเก่าแล้วเรารอคนรักเก่าอยู่เนาะเพราะฉะนั้นการตีความเนี่ยมันก็มองได้แบบนี้นะคะว่า มันอาจจะมีเหตุการณ์อะไรทำให้คุณสองคนได้เจอกันอะเจอกันเสร็จแล้วอาจจะทำให้ได้เคลียร์กัน ไม่ได้บอกว่าจะได้กลับมาครองรักกันเหมือนเดิมนะไม่หมายถึงว่ามันจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณได้ยกเอาภูเขาออกจากอกอีกลูกหนึ่งที่คุณคิดอะคือคุณรอเขาเมย์คิดว่ามันไม่ได้ทุกคนหรอกที่รอเพื่อจะกลับไปรัก แต่ก็อาจจะรอเพื่อได้รับการขอโทษหรือว่าการเคลียร์ ถ้าเข้าใจอะไรกันผิดก็คืออยากเคลียร์ประมาณนี้นะคะ เมย์คิดว่ามันจะมีเหตุการณ์ในอนาคตอันใกล้เนี้ยที่ทำให้คุณสองคนเนี่ยได้กลับมาเคลียร์กันอย่างน้อยอะนะ แต่ทีนี้มันจะดีไปจนถึงขั้นว่าจะได้กลับมารักกันหรือเปล่าเนี่ย อันเนี้ยต้องดู energy ต่อไปด้วยเนาะ เพราะว่า ไพ่ tarot เนี่ยมันจะทำนายได้ประมาณ 1-3 เดือนนะคะ ประมาณนี้นะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเมย์ขอไพ่คำแนะนำสักหนึ่งใบ แต่ว่าเมย์รู้สึกใจชื้นขึ้นมาเลยนะ ที่มันมี Wheel of Fortune ขึ้นมา เพราะว่า Wheel of Fortune มันเป็นไพ่ที่ดีมากค่ะ คือมันเป็นอะไร มันเป็นจุดเปลี่ยน มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นน่ะนะ ดังนั้นคุณมิถุนก็สบายใจได้ว่าเดี๋ยวคุณจะรู้สึกดีกว่านี้นะคะ อย่างน้อยตอนนี้คุณก็โล่งอกแล้ว คุณไม่ต้องแบกเอาความทุกข์ในความสัมพันธ์อีกต่อไปแล้วอ่ะ ประมาณนี้นะ อ๋อ มี energy ของ calling your soulmate นะคะ ซึ่ง มันก็ตีความได้สองแบบนะ ถ้าเกิดว่า คนคนนี้เป็นเนื้อคู่ของคุณนะการที่ว่า calling in your soulmate อะนะ ก็คือเหมือนกับให้นึกถึงแฟนเก่าในทางที่ดีในทางที่บวก นึกถึงว่าเขาจะกลับมาหาเรากลับมาเคลียร์ใจกันอย่างเงี้ย มันก็เป็น calling your soulmate ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าคนคนนี้เขาไม่ใช่เนื้อคู่คุณ คุณไม่ได้รู้สึกอยากจะได้เขากลับมาเป็นแฟน แต่คุณอาจจะอยากแค่เคลียร์เขา energy calling your soulmate นี่ก็หมายถึงว่าให้ตอนนี้ให้คุณทำใจให้สบาย แล้วก็ ให้คุณคิดถึงว่าตัวคุณนั้นน่ะดีพอที่จะ เป็นที่รักของใครแล้วก็รักใครสักคนหนึ่งที่เป็นเนื้อคู่ของคุณจริงๆ ให้คุณคิดบวกอะค่ะ แล้วเดี๋ยวจักรวาลเนี่ยเขาก็จะจัดสรรเอา soulmate ของคุณคนที่เหมาะสมกับคุณเนี่ยมาให้คุณนะ แล้วก็ในส่วนของคนนี้มันก็อาจจะไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้วที่จะต้องมาเคลียร์นึกออกไหมคะ ถ้าคุณได้เจอกับ soulmate ตัวจริงของคุณอะเพราะฉะนั้นตอนนี้เหมือน Angel แนะนำให้คุณมิถุนเนี่ยทำใจให้สบายแล้วก็คิดบวก แล้วก็ให้นึกถึงว่าคนที่เรารักคนที่รักเราอ่ะมีตัวตนอยู่จริงที่เขาเรียกว่า soulmate อะค่ะ ประมาณนี้นะ ก็ไม่คิดว่าได้ฟังแบบนี้แล้วน่ะคุณมิถุนหลาย ๆ คนก็คือจะแบบมีแนวทางแล้วว่าจะทำยังไงต่อไปก็คือ ไม่ต้องไปคิดจมทุกข์ไม่ต้องไปคิดถึงเขา เพราะว่า energy 10คทามันก็กลับหัวแล้วนะ ก็คือเหมือนปลดปล่อยตัวเองออกจากความทุกข์แล้ว แล้วก็ต่อไปนี้ก็ให้คิดถึงความรักในแง่ดีๆอะนะคะ แล้วสิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาชีวิตเราเนาะ อาจจะได้เคลียร์ใจกับคนเก่า หรือไม่ได้เคลียร์ก็ได้นะ แต่ว่าคุณจะมีความสุขอย่างแน่นอนนะคะ ก็ประมาณนี้นะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเดือนหน้าเรามาเช็คดวงกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับคุณราศีตุลนะคะ วันนี้เมดูดวงคนรอคนรักเก่านะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเลิกกับคนรักของคุณไปแล้วคุณยังรอเขาอยู่เนี่ย คลิปนี้เป็นคลิปของคุณนะคะ ถ้าคุณเลิกแล้วแล้วคุณไม่อยากที่จะเจอคนรักเก่าแล้วจบแล้วเนี่ยให้ดูดวงคนโสดสนิทนะคะ ซึ่งเมย์ทำนายไว้แล้วนะ โอเคค่ะคุณตุล energy ของคุณเนี่ยดีมากนะคะ คุณเป็น temperance นะ ตอนนี้คุณตุลน่ะเหมือนกับว่า balance อารมณ์ตัวเองได้นะคะ คือ อาจจะมีความเสียใจ อาจจะมีความเสียดายในความสัมพันธ์ที่มันจบลงไปก็จริง แต่ว่ามันไม่ได้มีผลกับ ชีวิตในปัจจุบันของคุณแล้ว คือคุณทำใจได้แล้วนะคะ temperance หมายถึงคนที่สามารถที่จะ balance โลกแห่งอดีตนะ แล้วก็ปัจจุบันได้แล้วนะ เปรียบเทียบนะคะ ก็คือคุณทำใจได้ในระดับหนึ่งแล้ว ประมาณนี้สบายใจนะ ส่วนตัวเขานะคะ ตรงกันข้ามกับคุณเลยนะคะ เป็น8ดาบนะคะ ก็ตอนนี้ไม่ว่าเขาหรือคุณนะที่เป็นฝ่ายบอกเลิกอะแต่ว่าทางฝั่งคนรักเก่าอะเขารู้สึก เสียใจนะคะ แล้วก็จมอยู่กับความทุกข์นะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาไปต่อไม่ได้อะเขามองไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ของเขา เขาไม่รู้ว่าเขาจะอยู่โดยที่ไม่มีคุณในชีวิตยังไงอะนะ ไม่ว่าคุณจะเลิกกันแบบนานมาแล้วหรือว่าเพิ่งเลิกกันอะตอนนี้ชีวิตของเขารู้สึกว่าพอขาดคุณไปแล้วรู้สึกทำอะไรไม่ถูกอะประมาณนี้นะ หรือไม่อาจจะเป็นความเสียใจหรือรู้สึกผิดที่อยู่ในใจของเขาที่ไม่สามารถที่จะเอามันออกไปได้ ไม่สามารถที่จะยกความรู้สึกแบบนั้นออกไปได้อะประมาณนั้นนะคะ ทีเนี้ยบทสรุปความรักอะนะ มันมีตัวที่บ่งบอกนะว่าความรักครั้งนี้มันยังไม่จบนะคะ ก็เนื่องจากว่าทางฝ่ายเนี้ยเขายังไม่ได้เคลียร์ใจกับคุณเนาะ ก็คือมันเป็นไพ่10ดาบ กับหัวนะคะ10ดาบถ้าตั้งตรงมันแปลว่าจบปัญหานะ ก็คือปัญหามันยังไม่จบ แต่ทางคุณเนี่ยอาจจะจบแล้ว คุณอาจจะไม่ได้รู้สึกมีความ เสียใจหรือว่าความแค้นอะไรแบบหนักอึ้งอยู่กับ ความรักที่มันจบไป แต่ว่าทางฝ่ายเขาเนี่ยเขาอาจจะมีความรู้สึกเสียใจหรือว่าความรู้สึกผิดอะไรบางอย่างที่เขาอยากจะเคลียร์กับคุณนะคะ แล้วมันก็มีไพ่Queen of Pentacles นะคะ แล้วก็7ถ้วยนะมันมีความรู้สึกว่า เดี๋ยวในอนาคตอะ เมื่อเขาพร้อมอะนะคะคนรักเก่าของคุณอะ เขาน่าจะเข้ามาเพื่อขอโอกาสหรือขอโทษหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเข้ามาเจรจาอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าณเวลานั้นน่ะนะ ตัวคุณน่ะ ก็มีคนอื่นๆที่เข้ามาหยิบยื่นความรักให้แล้วนะคะ คือคุณก็จะไม่ใช่คนที่แบบ โสดแล้ว คือคุณอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาแล้วนะ มันก็จะทำให้คุณต้องเลือกอะนะ energy ของ7ถ้วยนะคะ แล้วก็มี Queen of Pentacles ไพ่ใบนี้อาจจะหมายถึงคนรักเก่าของคุณก็ได้ที่กลับเข้ามาหยิบยื่นความรักให้คุณอีกครั้ง หรืออาจจะหมายถึงคนอื่นๆ ที่อาจจะเป็นตัวจริงของคุณในตอนที่
แฟนเก่ามาง้ออ่ะคุณอาจจะมีอีกคนนึงที่เขาดีกับคุณแล้วอ่ะที่เขาQueen of Pentacles เนี่ยเป็น energy ที่ดีมากนะคะเป็น เหมือนกับคนที่แบบมีความรักที่มั่นคงอ่ะนะคือคบได้อ่ะนะคะคนเนี้ย เมย์ไม่รู้นะว่ามันหมายถึงคนใหม่หรือว่าหมายถึงเขาแต่ว่ายังไงอ่ะมันมี energy 7ถ้วยคือคุณอ่ะ มีตัวเลือกอ่ะมีทางเลือกมี choice อ่ะนะคะอาจจะมากกว่าหนึ่งคนด้วยซ้ำนะดังนั้นเนี่ยคุณจะให้โอกาสเขาหรือไม่ให้โอกาสเขาเนี่ยมันก็เป็นทางเลือกของคุณเนาะแล้วแต่ คุณตุลแต่ละท่านเลยนะอันนี้เราก็ไม่ก้าวล่วงกันนะคะแต่ว่าให้รู้ไว้เลยว่าตอนนี้ถ้าคุณถามถึงคนรักเก่าอ่ะคนรักเก่าไม่สบายใจแล้วก็ยังติดอยู่กับความรักเก่าที่มีกับคุณนะเขาอาจจะรู้สึกผิดหรือว่ารู้สึกเสียใจอันนี้เมย์ไม่ทราบ Energy สามารถสลับข้างกันได้นะคะถ้าเกิดว่าชาวสองเขามาดูนะ เดี๋ยวเมย์ขอคำแนะนำหนึ่งใบค่ะ Give your relationship a chance Angels เหมือนจะแนะนำนะคะว่า ถ้าคนรักเก่าเนี่ยเขากลับเข้ามาขอโอกาสนะ Angels อยากให้คุณพิจารณานะอย่างน้อยอะนะคะก็เหมือนกับ ต่อให้เขาเคยทำอะไรกับคุณนะถ้าเขาเคยทำให้คุณเสียใจหรือว่าเขาเคยแทงข้างหลังอะไรคุณน่ะ Angels อยากให้คุณให้โอกาสเขาอย่างน้อยก็คือให้เขาขอโทษนะคะคือถ้าเขามาดีเราก็ไม่ต้องไปแรงใส่นะขอให้มันเป็นอย่างนั้นนะคะขอให้ได้เคลียร์กันนะแล้วชีวิตของคุณต่อไปข้างหน้าเนี่ยมันจะมีความสุขนะแต่ถ้าเกิดว่าคนคนนี้เขาไม่ได้แบบ เลวร้ายอะไรขนาดที่แบบจะให้อภัยกันไม่ได้อะมันก็มีโอกาสสูงนะคะที่ถ้าคุณให้โอกาสเขากลับเข้ามาในชีวิตอ่ะกลับมาคบกันอีกครั้งอ่ะแล้วความรักอ่ะมันจะต่อไปได้แบบประสบความสำเร็จนะมันมีโอกาสที่มันจะ work นะคะความรักครั้งนี้ถ้าคุณให้โอกาสเขาอ่ะอันนี้ก็คือแล้วแต่คุณตุลแต่ละท่านนะคะจะพิจารณาไปนะตามลักษณะสถานการณ์ความรักของคุณที่ผ่านมาเนาะอันนี้เมย์กับไพ่ก็แนะนำเป็น guideline ให้ได้ประมาณนี้นะคะว่า ถ้าเขาขอโทษก็คือให้โอกาสเขาขอโทษถ้าเกิดว่าเขาดีพอก็ให้โอกาสเขากลับมาคบกันประมาณนี้นะคะค่ะวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะเดี๋ยว เจอกันเดือนหน้านะคะถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้คุยกันไม่ได้เคลียร์กันหรือว่ายังรอคนรักเก่าอยู่ก็เจอกันในคลิป คนรอรักเก่าได้แต่ถ้าเกิดว่าเขากลับมาแล้วแล้วคุณกลับไปคบกันแล้วคุณก็สามารถกลับไปดูคลิปธรรมดาได้นะดวงความรักทั่วไปอะค่ะของคนโสดมีประเด็นกับคนมีคู่นะค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ